สวัสดีครับ แซมมีรถมาแนะนำอีกแล้วนะครับผมเป็นรถสร้างอาชีพไว้รถขนของนะครับเป็นตู้ทึบแบบสไลด์เปิดด้านข้างนะครับผม เป็น Isuzu D-Max นะครับผมเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์ก็อยู่ราวๆ หนึ่งแสน กลางๆนะครับผม หนึ่งแสน ต้นๆก็มีนะครับผมรถนี้เข้ามาประมาณ สี่ถึงห้า คันนะครับ นี่แซมพาไปดูก่อนนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม นี่นะครับ ไปดูในส่วนของตู้ข้างก่อนพอเปิดแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ทำให้ดูนี่ครับ เปิดได้ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับผม นี่ นี่นะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็จะมีจอดอยู่นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ อีกสองคันเนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวกันเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ทั้งหมดนะครับรถนี้นะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ เป็นตู้บรรทุกนะครับเปิดด้านข้างนะครับผม มาเดี๋ยวแซมพาไปดูคันที่แซมเตรียมปล่อยกันจะอยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับคันนี้เลยเตรียมปล่อยนะครับ <coughs> นี่ สไลด์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่แซมเตรียมปล่อยนะครับคันนี้ นี่ครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จดเป็นตู้บรรทุกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ภายในจะเป็นแบบนี้นะครับผม เกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์คันที่แซมเตรียมปล่อยนี้อยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับผม เป็นรถมือเดียวไมล์แท้แน่นอนนะครับนี่แบบนี้ นะครับ เกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับ นี่นะครับผม แซมเปิดราคาเล้าใจไปเลยครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแซมแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรให้ด้วย นะครับผม นี่ภาพกว้างกันนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับผม ราคาเงินสดก็ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรวมในเรื่องของ แวต ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับผม ความกว้างนะครับหรือความสูงเนี่ยจาก พื้นกระบะจนถึงด้านบนเนี่ย สูงเมตรสี่สิบนะครับผม สามารถขนของสร้างอาชีพได้เลยนะครับผมสนใจยังไงเนี่ยเข้ามาหาแซมได้นะครับแซมอยู่ เยื้องๆบิ๊กซีบางพีนะครับสี่แยกคลองขุดนะครับผม หรือว่ามาไม่ถูกโทรสอบถามแซมได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ